นักเรียนที่ครูนะครับกำหนดให้ออกไปเอาออกไปครับออกไปเลือกชี้ข้อ เอาเอาออกไปครับเอาเอาออกไปครับ เอาเธอด้วยครับเอาแจ่มจันทร์ด้วยเอาเธอเธอต้องต้องหันหน้ามาต้อง อ่าปันปัน เอาออกไปฟอด เติร์ด ชี้ครับเอาพอด เอาอ้ำครับ อ้ำครับ เอาเธอตระกูลครับออกไปครับ เอาชี้ครับชี้ เอาอ่านแล้วก็ตอบปากเปล่าเอาตะวัน เอาเธอบีมยังเหลืออยู่ เอาเริ่มครับ คนแรกครับ หันหน้ามาอ้าวอ้าวอ้าวคนแรกครับบอกเขาหน่อยครับ คนแรกจากซ้ายมือเอาอ่านแล้วก็ตอบปากเปล่า แล้วก็เก็บอ่านอ่านครับอ่านครับ
แปดลบสอง
อ้าวทำไมให้เพื่อนบอกล่ะครับ แปดลบสองเท่ากับหกเก็บครับ เอาเธอ
หนึ่งเท่ากับหนึ่ง
ดังๆครับ
เอาสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับแบบเร็วครับ
สอง สองลบสองเท่ากับศูนย์ค่ะ
สองลบสองเท่ากับศูนย์ครับต่อไปครับเก็บครับเก็บครับ ห้าลบห้าเท่ากับศูนย์ครับเก็บครับ
หกลบ
เอาเธอเธอมาเอาสิ
หกลบสี่เท่ากับสี่ครับ
หกลบสี่อ้าวผิดผิดครับหกลบสี่เท่ากับสี่ไม่ใช่นะครับคิดใหม่เอาเธอ
ห้าลบห้าเท่ากับศูนย์
ถูกต้องครับห้าลบห้าเท่ากับศูนย์เอาเธอตระกูลเธอคิดใหม่นะปันปัน
สาม
เอาไม่ไม่ครับคิดใหม่ครับ คิดใหม่เดี๋ยวคุณจะกลับมาครับ
หกลบสี่เท่ากับสามครับ
โอ้ยผิดครับผิดครับ เอาเธอเติร์ดเติร์ด
สองสองลบหนึ่งได้สองหนึ่ง
เด็กต้องอ่านให้ได้นะครับสองลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งเก็บครับต่อไปครับ เอาข้ามครับข้ามช้ามากครับเห็นตัวอะไรอ่านตัวนั้นออกมาครับ
แปดเท่ากับเท่ากับหนึ่งครับ
เก้าลบแปดเท่ากับหนึ่งครับเก็บครับ เอาว่าไงว่าไง
สี่ลบสี่เท่ากับศูนย์
สี่ลบสี่เท่ากับศูนย์ถูกต้องครับ
ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ
ถูกต้องครับ เวลาอ่านก็อย่าให้มันสะดุดนะครับ
สี่
อะไรครับ
เก้าลบสี่
เท่ากับแล้วครับ ตอบด้วยครับ
ห้าหรือว่า
ตอบครับเอา ตอบเท่าไหร่ล่ะคิดไว้เอาเธออ่าน อ่านครับอ่านครับไม่ใช่น้อยกว่านะครับวิธีลบครับเอายังไม่เข้าใจสองคนเอาตอบ
หก หกลบสี่เท่ากับสองครับ
เอาถูกต้องครับเก็บครับ ต่อไป
ห้า ลบสามเท่ากับสอง
ห้าลบสามเท่ากับสองครับต่อไปเก็บครับ
สี่
คือถ้าเด็กอ่านสะดุดแสดงว่าเขายังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการอ่าน
ลบสองเท่ากับสอง
อ้าวถูกต้องครับสี่ลบสองเท่ากับสองอ้าวมาสองคนสุดท้ายตอง
เหลือห้าเหลือสี่
มาไม่อ่านครับอ่านครับอ่านทั้งหมดครับ
เหลือศูนย์เหลือศูนย์
อ่านทั้งหมดครับ
เก้า เก้าลบสี่เหลือห้า
เก้าลบสี่เท่ากับ ครับเก็บครับ เก็บครับเอาเธอ
ลบ
เก้าเก้าครับแม้จะศูนย์อะไร
ลบเก้า
เก้าลบอะไรครับเก้าลบอะไรครับเด็ก
เก้าลบ
นะครับยังอ่านไม่ได้แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจนะครับ เก้าลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับห้า
โอ้เอาละครับ ไม่ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาให้แน่นอนครับ ช้ามากครับ นะครับยังเป็นปัญหาสำหรับในการคิดอย่างให้ถูกต้องตามกระบวนการ
เก้าลบสี่เท่ากับสี่ครับ
เอาเก้าลบสี่ยังไงครับเก้าลบห้าครับ
เก้าลบห้าเท่ากับสี่ครับ
เอาครับเอาพูดตามครับเก้าลบ
เก้าลบห้าเท่ากับห้า
เอาละครับเอาเอา
เก้าลบห้าเท่ากับสี่
เอาบอกบอกใหม่ครับบอกใหม่
เก้าลบห้าเท่ากับสี่ครับ
เก้าลบห้าเท่ากับสี่อ่านใหม่ครับ
เก้าลบเก้าเท่ากับสี่
ไม่เก้าลบห้าครับเอาเอาใหม่ครับ
เก้าลบห้าเท่ากับสี่ เก้าลบห้ากับเท่ากับสี่เท่ากับสี่
เอาละครับเก็บครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อ
ช่วยกันเรียนรู้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
กดกระดิ่งเยอะๆเลย